สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน พบพอกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามเช้าๆกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยตื่นมาบ่มีเวียกมีงาน กัวจิหล่อ
มาโค้ดให้มา
ป่นกบ ต้มหน่อไม้ แจ่วปลาร้า โอ้ย ตื่นมามีแต่แดดบัดนี้แดดสมตกอลีร้อน แดดสมพลมันตก จะสิแม่นจักมื้อจักคืน มาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง
ป่นกบ มาล่ะมา พี่น้องเบิ่งพอ ผู้นั่งกินสลายผู้ ผู้ ผู้สบายดี สบายดีป้าลุงดูฮะ ก็อย่าเอาข้าวแผ่นใหญ่และกว่าหือจักไผสิญาติกิน สบายดีป้าลุงมึงดูหะนะ สบายดีป้าลุงมาไว้กินเบิดแหละสบายดีป้าลุงบัดนี้พูด พูด แผ่นพวกไงก็เอาข้าวเธอเดียวพูด พูด มาสิโจมมาได้บาด
นั่งงานแล้วอีพ่อจะหาเอง
สบายดี แกน้อย สุมานั่งหันหลังใส่ป้าลุงสบายดีก่อน เอาไว้
หนูมาก่อกูจิจิกหัวมัน
กินนะแม่จีเฮ็ดนะแม่จีเฮ็ดให้นะ เอาไว้เอาไว้เอาลงในเสียงนะย่องย่องอยู่ นี่จีเฮ็ดนี่ลูก อันนั้นแม่แม่จีเฮ็ดให้นะ สบายดี สบายดีว่าไว้
เอาบ่
สบายดีพี่น้อง
ไอ้บ่สลายนะ บ่
กินอะไรนี่ กินอะไรนี่ บ่กินบ่
สนใจซ้ำนะ
หึ ไอ้แท่นก็หาอันบ่โทรมาใกล้ซ้ำบ้าน
เอาบ่หลายนะ
สบายดีปลาลุงนะแม่ลูก เอาไว้ ดูเนี่ยปลาลุงกัน สบายดี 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 เนี่ยบอกให้สบายดีปลาลุง เอาไว้ บอกผัวใครสบายดีปลาลุงสนะ บอกผัวใครสบายดีปลาลุง
อืม อืม อืม
ให้มันบืนๆนำ สบายดีพี่น้อง จีเฮ็ดไข่ ต้องไปใส่เกลือ เก็บ
เอาถ้าตวนมายังนอถ้าตวนนี่ ยังรถถ้าตวนมาเลยนะ
เจนเอิญยังบ่สนใจ
พักผ่อนบ่เนาะมื้อนี้
จัก
พาไปทำไปตัดผม
อืม
เชื่อ อะไร ว้า
ไก่ ไปไล่แมงวันลงเทียงแหละอัน เงื่อนไม่ได้ไปเนี่ย
ไม่ได้ซุน ไปอยู่มือหาไอ้เบิ้ล หำ เมื่อบ่หาไอ้เบิ้ลนะ
เป็นอะไรมองกันมาโรงเรียนแล้ว
วันที่หนึ่งเขาก็เขาดิ วันที่เช้าปลายนะพอวันที่หนึ่งวันที่เช้าปลายเขาก็เริ่มเปิด ได้อีร้อยหลดกับท่านในแป้ง
ออกไปชม
มาหมู่หันเด้อ
แล้วน้องที่นู่นเขาออกมาแล้ว มาของไผ่ก็ยังเรือ
อืม หาย อืม
ยังวิ่งไปที่ออกเลย
อีเป็นน้องคีโน่เนี่ยจ้ะ
เขาจะออกไปซ้อม อืม
ตีนนั่นล่ะ
สันอาชญาเพิ่มอาชญา
นางจูงควายป่ะ
ก็ที่อิ่ม
มันเปลืองเราก็สิเบิดแหละ
ก็คืออิ่มเปรี้ยวนะ เอาก็เรื่อง เอาแกงมาที่อิ่มเนาะ
ปรุงหมอกบแล้วลืม แล้วก็บริซักมาอีก
บ้านทำไมกันไม่คือ
เดี๋ยวมากมานั่งเว่ากัน มันส่วนเอาบังหำ มันก็บอกไปน้ำเขา ฉีมา
ไปขึ้นอูไปขึ้นอู ขึ้นอูนอน
ก็ขึ้นอะไรที่เราหนึ่งเนี่ย ยังอืออือ จีว่านั่นได้สนะ มันมีแนวว้าว
โอ้ยอีลอยมา อีลอยมารถใหญ่แล้ว
งานที่มึงมาเอาหน่อไม้มาแกงมาหำ
ว่าหาเก็บตะคะแนนกระเจ้า
อาหารหลัก
แกงหน่อไม้ไปหาต้มไม้อีก
อืมน้ำมันมะกอก
เกิดมาเนี่ยเห็นแต่อีกเลย
เอาบ่หลายนะ ละ ละ เอาดูลาย บ่
แม่บักดำนี่ ไปชมเลยดิเนาะ
เอา
กาชุงแล้วล่ะเออตีนน่ะ
เอาบ่เห็นลูก
เอาเขาเอาของเขามัน
เนี่ย เอาบ่เห็น สบายเลย อันนี้เอา มามา เอา เอามือไหนครับ มือไหน เอามือ อันน้าทำยังไงลูกเนี่ย
ไม่ใช่เกือบขางหนึ่ง ไก่ ไม่ใช่เกือบขางหนึ่ง
ลาแล้วพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี
บ่